Only you
ลาซานญ่าโฮมเมดทำเองเครื่องแน่นมาก
all this world seem right. Only you.
อืม เฮ้ยโคตรดีเลยอ่ะ ชาวอยู่กับออนใน TERRACE นะคะหลายคนจะงงว่าทำไมอยู่ดีพูดว่าชาวคำว่าชาวเนี่ยแปลว่าสวัสดีหรือว่าเป็นการทักทายกันในภาษาอิตาลีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะออนก็จะมาทำอาหารอิตาลีนั่นเองค่ะทุกคนจะพาทุกคนไปเที่ยวทริปที่อิตาลีนะคะ วันนี้เราจะมาทำลาซานญ่ากันค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าลาซานญ่าของเราจะเป็นยังไงค่ะ
Only you.
ลาซานญ่านะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้จักนี่คือหน้าตาของลาซานญ่านั่นเองค่ะ เขาจะประกอบไปด้วยแผ่นแป้งพาสต้านะคะ ซอสโบโลเนส แล้วก็ซอสสีขาวหรือซอสชีสนั่นเองค่ะ เราจะมาทำส่วนที่เป็นซอสเนื้อสีแดงก่อนนะคะ แล้วก็ซอสชีสต่อด้วยการประกบค่ะ คือหน้าตาที่สวยงามของเขาอะคืออย่างนี้ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาที่ออนทำในการทำลาซานญ่าครั้งแรกของออนเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้นะ ใช่ไหมคะ ไปลองดูกันค่ะ เริ่มต้นก็คือตั้งกระทะ เคี่ยวหอมกับกระเทียมก่อนนะคะ ให้มีกลิ่นหอมมากขึ้น หลังจากนั้นนะคะเราก็มาใส่นี่เลยค่ะมะเขือเทศ แครอทนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศรวมถึงเนื้อบดของเรา เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีน้ำออกมายิ่งขึ้นนะคะ น้ำเนี่ยก็จะมาจากทั้งทางเนื้อ แล้วก็จากน้ำมะเขือเทศนั่นเองค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆกลิ่นคือหอมมากค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงรสของเรานะคะ ก็คือเกลือพริกไทยน้ำตาล แล้วก็ผงออริกาโน่นั่นเองค่ะ พอตัวซอสของเราเริ่มแห้งนะคะ เราก็สามารถใส่น้ำสต๊อกไก่ลงไปได้ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำสต๊อกไก่นะคะ ก็สามารถใส่น้ำเปล่า แล้วก็ผงปรุงรสแบบก้อนลงทดแทนได้เหมือนกันค่ะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ สำหรับซอสชีสนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือเรามีเนยแล้วก็ใส่เนยลงไปในกระทะนะคะ ให้เนยละลายก่อนแล้วก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปนะคะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากัน ค่อยๆรินนมนะคะ เทนมลงไปค่ะ
ใส่เท่าที่เราคิดว่ามันควรจะใช้แล้วกัน
พอนมเข้าที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็มาทำการปรุงรสชาตินั่นเองค่ะ ปรุงรสชาติของเรานะคะ ก็จะมีเกลือ พริกไทย ผงลูกจันเทศนะคะ หลังจากนั้นตัวเพิ่มรสชาติของเราที่สุดก็คือเชดดาร์ชีสนั่นเองค่ะ ใส่เชดดาร์ชีสลงไปนะคะ ก็จะมีความข้นมากกลิ่นก็คือหอมมากค่ะคุณผู้ชม อืม เข้มข้นมาก มีโคตรเข้มข้นเลยอ่ะ อร่อยมาก หลังจากใส่ทุกอย่างรวมกันแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆให้ texture ของเขามีความหนืดตัวขึ้นนะคะ ถ้าเราเห็นว่าตัวซอสของเราเนี่ยหนืดแล้วก็มีแผ่นฟิล์มเกาะแล้ว ก็แปลว่าเราได้ซอสแล้วค่ะ วิธีการประกบนะคะง่ายมากๆเลยค่ะ ก็คือเราใส่แผ่นแป้งลงไปก่อน หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ซอสเนื้อ หรือว่าซอสชีส หรือว่าบางคนชอบใส่ทั้งซอสเนื้อซอสชีสเลยก็ได้ตามความชอบของเรานะคะ แล้วก็ประกบด้วยแผ่น แล้วก็ค่อยใส่ซอสอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ประกบแผ่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สุดยอดมาก กลิ่นคือแบบชีสมันปะทะหน้านะคะ แล้วก็หน้าตาก็คือดีมาก
เราทำไซส์ใหญ่บอกเลย
คือปกติเขาจะทำแค่แบบเออไซส์เล็กๆอย่างนี้ใช่ปะ เราจัดไปเลยค่ะ แบบไซส์ใหญ่อย่างกับเค้กแบบหนึ่งปอนด์สองปอนด์นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ โอ้โห นี่คือน้ำซอสกับชีส อืม เฮ้ยโคตรดีเลยอ่ะ นี่นะคะโห
ควันควันระวังร้อน
นี่คือมีแผ่นอยู่ในนี้นะ แต่ความที่แบบเราทำเองอะเราก็เลยใส่เครื่องเต็มมาก หอมมากเลยอะ อืม แป้งมันมีความแบบ al dente อะมันไม่ได้แบบนุ่มแบบมีความแบบให้เราได้เคี้ยวอะซอสคือไม่ต้องพูดถึงชีสอะเข้มข้นตัวเชดดาร์คือหอมมากนะคะ ส่วนตัวซอสเนื้อมันช่วยตัดเพิ่มความเปรี้ยวอร่อยเลยอะ อืม เครื่องแน่นมาก งั้นเดี๋ยวเราเรามาตัดชั้นเป็นชั้นนะคะว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไง แม่โชว์ชั้นให้เขา นี่ เห็นชั้นไหมคะ <laughs> นี่ก็คือชั้น แล้วก็คือภายในชั้นน่ะ ก็จะมีความแบบชีส เนื้อโบโลเนสของเรา แต่ว่าคือออนอะใส่ซอสเยอะมาก คือรสชาติอร่อยมากด้วย แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่เป็นโฮมเมดนะคะคุณผู้ชมก็คือเราก็สามารถปรับสูตรได้ตามความชอบของเรา สามารถใส่แป้งได้เท่าไหร่ก็ได้ใส่ซอสเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าถ้ามีความอยากให้เหมือนที่ร้านเลยอ่ะเปลี่ยนง่ายๆก็คือเราอาจจะเพิ่มชั้นของแป้งมากขึ้นเพราะออนอ่ะอยากได้สัมผัสของซอสเยอะๆ แต่ว่ายังไงก็ตามสูตรนี้ออนลองแล้วอร่อย confirm นะคะคุณผู้ชมถ้าอยู่บ้านอยากกินลาซานญ่ากับครอบครัวนัดเจอกันอะไรอย่างนี้ก็ลาซานญ่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งเลยที่แบบทำง่ายไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วก็อร่อยมากๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ WorkpointTODAY Play ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยากให้ออนทำเมนูอะไร อยากให้ออนลองทานอาหารจากร้านไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เรามาเจอกันครั้งหน้าใน Terrace ค่ะ คราวนี้ออนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ